มีใครสังเกตเห็นธงของประเทศต่างๆที่ประดับอยู่บนทางด่วนหรือว่าถนนหลายสายที่คึกคักในกรุงเทพบ้างไหมคะ ธงเหล่านี้นะคะคือสัญลักษณ์ของการต้อนรับผู้นำจากประเทศต่างๆค่ะที่กำลังจะเดินทางมาร่วมประชุมเวที BIMSTEC ที่ไทยเป็นเจ้าภาพในปีนี้ สองถึงสี่ เมษายนค่ะ พูดถึง BIMSTEC BIMSTEC คืออะไรนะคะ หลายท่านที่ฟังอาจจะคุ้นหู แต่บางท่านอาจจะแทบไม่เคยได้ยิน ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้ NEWS DIGEST นะคะ จะพาไปทำความรู้จักเวทีประชุม BIMSTEC ในทุกมิติแบบเข้าใจง่าย เพราะว่าเวทีแห่งนี้ที่ปีนี้ไทยเป็นเจ้าภาพ ไม่ใช่เวทีประชุมการเมือง แต่เป็นเวทีแห่งโอกาสของไทยและของคนไทยทุกคนค่ะ ก่อนอื่นทำความรู้จัก BIMSTEC กันก่อนว่าคืออะไรนะคะ ชื่อเต็มของ BIMSTEC ก็คือ Bay of Bengal Initiative for Multi-Sectoral Technical and Economic Cooperation หรือในชื่อภาษาไทยก็คือ ความริเริ่มแห่งอ่าวเบงกอล เพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและวิชาการหลากหลายสาขาค่ะ BIMSTEC นะคะก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หก มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่กรุงเทพประเทศไทยค่ะ มี สี่ ประเทศผู้ก่อตั้งก็คือบังกลาเทศ อินเดีย ศรีลังกา แล้วก็ไทย ตอนนั้นเนี่ยใช้ชื่อว่า BISTEC นะคะ จากนั้นค่ะเมียนมาก็เข้าร่วมในเดือนธันวาคมปีเดียวกัน เปลี่ยนชื่อจาก BISTEC เป็น BIMSTEC ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก็ได้สมาชิกมาเพิ่ม อย่างภูฏานกับเนปาลค่ะ ทำให้ปัจจุบันนี้ BIMSTEC มีสมาชิกทั้งหมด เจ็ด ประเทศค่ะ BIMSTEC เนี่ยนะคะมีความร่วมมือหลักใน เจ็ด สาขาด้วยกัน โดยแต่ละประเทศเขาต่างก็ชูจุดแข็งในสาขาต่างๆ เพื่อส่งเสริมความร่วมมือในอนุภูมิภาคอ่าวเบงกอลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ สังคม วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี นวัตกรรม การติดต่อระหว่างประชาชน สิ่งแวดล้อม การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยมีจุดแข็งทางภูมิศาสตร์ และวัฒนธรรมร่วมกันของประเทศสมาชิกให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ อย่างบังกลาเทศนะคะเป็นประเทศนำสาขาแห่งการค้าการลงทุนและการพัฒนา ส่วนภูฏานก็เป็นประเทศนำสาขาสิ่งแวดล้อมและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ อินเดียค่ะมหาอำนาจแห่งเอเชียใต้ ประเทศนำสาขาแห่งความมั่นคง ส่วนเมียนมาก็นำสาขาการเกษตรและความมั่นคงทางอาหาร เนปาลค่ะนำสาขาการติดต่อระหว่างประชาชน ศรีลังกานำสาขาวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม และประเทศไทยค่ะเรานำสาขาความเชื่อมโยงประชากรรวมของทุกประเทศใน BIMSTEC นะคะ ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านคน ส่วน จี ดี พี รวมกันทั้งหมด เจ็ด ประเทศอยู่ที่ สี่จุดห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็น สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี โลก ทีนี้ถ้าพูดถึงอ่าวเบงกอลค่ะ คือการรวมกลุ่มกันของ เจ็ด ประเทศในอนุภูมิภาคอ่าวเบงกอลใช่ไหมคะ รองศาสตราจารย์สุรัตน์โหราชัยกุล อาจารย์ประจำภาควิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อาจารย์เนี่ยอธิบายแล้วก็พูดถึงอ่าวเบงกอลนะคะ ว่าจริงๆมันไม่ใช่เรื่องใหม่เลย คืออาจารย์ชวนให้มองกลับไปถึงมิติทางประวัติศาสตร์ของอ่าวเบงกอลค่ะ คืออาจารย์บอกว่าอ่าวเบงกอลเนี่ยไม่ใช่พื้นที่ใหม่ทางการเมือง แต่เป็นพื้นที่เก่าที่มีความรุ่งเรืองมานาน อย่างคำว่าอาเซียน หรือคำว่าเอเชียใต้ หรือเอเชียอาคเนย์ค่ะ อันนี้อาจารย์บอกก็เป็นศัพท์ใหม่นะคะ ที่เพิ่งจะบัญญัติเพื่อใช้ในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แต่คำว่าอ่าวเบงกอลเนี่ยอยู่มานานมากแล้วค่ะ หากเราย้อนดูประวัติศาสตร์ในสมัยก่อนที่ยังไม่มีรัฐชาติเข้มข้นนะคะ อ่าวเบงกอลก็คือพื้นที่ที่มีการค้าขายอย่างคึกคักแม้แต่ไทยเองอาจารย์บอกเราเคยส่งช้างให้อินเดียผ่านเส้นทางนี้มาแล้วด้วยซ้ำ ฉะนั้นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นใน BIMSTEC วันนี้จึงไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่เป็นการต่อยอดจากสายสัมพันธ์ทางภูมิศาสตร์และประวัติศาสตร์ที่มีอยู่แล้วอย่างแน่นแฟ้นนั่นเอง เราดูโอกาสของไทยใน BIMSTEC กันบ้างค่ะ คุณรุจิกรแสงจันทร์อธิบดีกรมเศรษฐกิจระหว่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศของไทยนะคะ อธิบายบอกว่า BIMSTEC เนี่ยคือโอกาสของไทยในการขยับบทบาทสู่ภูมิภาคค่ะ อธิบดีชวนมองแบบนี้บอกว่าถ้าเราดูแผนที่ฝั่งซ้ายของประเทศไทยนะคะ จะเห็นมหาสมุทรอินเดีย ขยับเข้ามาอีกก็เป็นอ่าวเบงกอล แล้วก็ถัดมาก็คือทะเลอันดามัน ทั้งหมดนี้คือจุดยุทธศาสตร์ของ BIMSTEC ที่ไทยอยู่ตรงกลางพอดีค่ะ ไทยล้อมรอบด้วยเมียนมา บังกลาเทศ อินเดีย ไปจนถึงศรีลังกา แต่อธิบดีบอกอย่าลืม เรามีอีกสองประเทศที่อยู่บนเทือกเขา แม้ว่าจะไม่มีทางออกทะเลอย่างภูฏานแล้วก็เนปาล แต่ก็มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับไทย โดยเฉพาะในเชิงวัฒนธรรมและศาสนา ทีนี้กลับมาดูที่อินเดียกันบ้างนะคะ อินเดียซึ่งเป็น rising power แล้วก็กำลังเติบโตในทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว ก็เป็นเหมือนแม่เหล็กค่ะที่ดึงความสนใจของโลกมายังเวที BIMSTEC ทีนี้พออินเดียนะคะเข้ามาอยู่ใน BIMSTEC ไทยก็มีโอกาสเล่นบทได้มากกว่าความสัมพันธ์แค่ทวิภาคี ไทยเนี่ยจะไม่ได้มองแค่อินเดียที่มีประชากรพันล้านคนอีกต่อไป แต่ว่ายังมองเห็นศักยภาพของประเทศอื่นๆ อย่างบังกลาเทศอย่างนี้ก็มีประชากรเยอะ เป็นผู้นำด้านการค้า มีแรงงานมีฝีมือมากมาย หรือศรีลังกา แล้วก็ตลาดบนเทือกเขาหิมาลัยที่จะเปิดโอกาสทางเศรษฐกิจการลงทุนแล้วก็การท่องเที่ยวให้กับไทยขณะที่อาจารย์สุรัตน์นะคะชี้บอกว่าการที่ไทยค่ะได้เป็นเจ้าภาพ BIMSTEC ในครั้งนี้ก็สะท้อนว่าไทยค่ะเป็นประเทศที่ได้รับความไว้วางใจจากประเทศสมาชิก แล้วก็หนึ่งในผู้นำที่ทั่วโลกจับตามองที่จะมาร่วมประชุมในนี้ด้วยนะคะก็คือนเรนทราโมดีนายกรัฐมนตรีของอินเดีย ประเทศที่ซึ่งเศรษฐกิจกำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว ความสำคัญของการเป็นเจ้าภาพครั้งนี้ก็คือไทยค่ะจะสามารถผลักดันวาระสำคัญสำคัญได้โดยเฉพาะเรื่องของการค้าระหว่างประเทศสมาชิก BIMSTEC นะคะซึ่งก็มีการเจรจาไปหลายข้อแล้วแต่ว่าบางข้อตกลงเนี่ยก็ยังไม่ได้รับการให้สัตยาบันเพราะฉะนั้นอาจารย์สุรัตน์ก็เลยแสดงความหวังมากค่ะว่าการประชุมครั้งนี้อาจจะเป็นแรงกระตุ้นนะคะให้ประเทศสมาชิกเหยียบคันเร่งแล้วก็ทำให้ข้อตกลงเขตการค้าเสรี BIMSTEC เนี่ยเดินหน้าไปได้อย่างแท้จริงค่ะ แต่ว่าอาจารย์ก็ยังเตือนด้วยนะคะว่าตลาดภายในประเทศของไทยเนี่ยอาจจะมีดีมานด์หรือว่าความต้องการไม่ใหญ่พอเพราะฉะนั้นเราต้องไปพึ่งพาการส่งออกการลงทุนจากต่างประเทศแล้วก็ขยายตลาดสู่ภูมิภาคอื่นๆซึ่ง BIMSTEC เนี่ยแหละค่ะคือเวทีที่จะเปิดทางให้กับไทยได้ ทีนี้ถ้ามองภาพใหญ่กว่านั้นนะคะในมิติของยุคภูมิรัฐศาสตร์ใหม่มีทั้งความตึงเครียดระหว่างมหาอำนาจของจีนกับสหรัฐเวทีความร่วมมือหลายแห่งอาจจะติดขัดจากความขัดแย้งระหว่างมหาอำนาจแต่ว่าถ้าดู BIMSTEC ในภูมิรัฐศาสตร์ใหม่ค่ะ อาจารย์สุรัตน์บอกว่าเรากลับมีความได้เปรียบเพราะเวทีแห่งนี้ไม่มีทั้งสหรัฐแล้วก็ไม่มีทั้งจีนค่ะ อาจารย์สุรัตน์ชี้เห็นนะคะว่าความร่วมมือใน BIMSTEC เกิดขึ้นจากความตั้งใจจริงของประเทศในภูมิภาคที่มีความเป็นไปได้สูงในการพึ่งพากันและกันโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไปกลัวความท้าทายทางภูมิรัฐศาสตร์เหมือนกับองค์กรอื่นๆที่อาจจะติดขัดหรือว่าอาจจะเจอความท้าทายของภูมิรัฐศาสตร์ใหม่ในปัจจุบันนอกจากนี้เนี่ย BIMSTEC ก็ยังให้ความสำคัญกับความมั่นคงรูปแบบใหม่ก็คือหมายถึงความมั่นคงที่ไม่ใช่ด้านทหารค่ะความมั่นคงรูปแบบใหม่ก็อย่างเช่นความมั่นคงของมนุษย์ความมั่นคงทางสิ่งแวดล้อมภัยพิบัติความร่วมมือเรื่องน้ำโลจิสติกแล้วก็การเชื่อมโยงระหว่างประเทศสมาชิก ทีนี้เมื่อถามว่า BIMSTEC นะคะเป็นพลังอำนาจใหม่ในฝั่ง Global South หรือเปล่านะคะอาจารย์สุรัตน์บอกว่าเราจะเรียกแบบนั้นก็ได้นะคะแต่ก็ต้องไม่ลืมว่าหลายประเทศในกลุ่มนี้ก็ยังจัดอยู่ในประเทศกำลังพัฒนาโดยวัดจากรายได้ต่อหัวหรือว่า จี ดี พี นั่นเองแต่ว่าในประเทศเหล่านี้เองค่ะก็มีกลุ่มเศรษฐีมีผู้บริโภคที่เขามีกำลังซื้อสูงเหมือนกันอาจารย์ยกตัวอย่างว่าอย่างเช่นในบังกลาเทศนะคะหรือว่าอินเดียค่ะก็สามารถซื้อสินค้าจากไทยหรือเข้ามาลงทุนในไทยได้และในปัจจุบันเนี่ยอาจารย์บอกไปดูนะคะตามห้างสรรพสินค้าในไทยเนี่ยหรือว่าตามโรงพยาบาลเอกชนราคาแพงค่ะก็มีกลุ่มเศรษฐีบังกลาเทศที่เข้ามาจับจ่ายใช้สอยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่การันตีได้ว่าน่าสนใจในเวทีแห่งนี้ค่ะเราพูดด้านดีมาแล้วค่ะไปลองดูความท้าทายหรือว่าจุดอ่อนของ BIMSTEC กันบ้างนะคะเพราะว่าแม้จะมีโอกาสมากแต่แน่นอนก็ใช่ว่าจะไม่มีจุดอ่อนค่ะอาจารย์สุรัตน์อธิบายนะคะว่าประเทศสมาชิก BIMSTEC เนี่ยมีรัฐบาลที่แตกต่างกันระบบการเมืองที่ไม่เหมือนกันฉะนั้นการจะขับเคลื่อนอะไรให้พร้อมกันทุกประเทศก็เป็นเรื่องยากต้องอาศัยเวลาแล้วก็ฉันทามติอย่างแท้จริงในขณะเดียวกันค่ะประวัติศาสตร์ของแต่ละประเทศก็จะแตกต่างกันไปนะคะบางประเทศเนี่ยเขาอาจจะเคยเผชิญภัยคุกคามบางแบบบางประเทศอาจจะไม่เคยแล้วก็ผ่านการรับรู้ที่แตกต่างกันก็เลยทำให้มุมมองแตกต่างกันซึ่งจุดนี้เนี่ย นักวิชาการหลายคนต่างก็เห็นตรงกันค่ะว่าอาจจะเป็นจุดอ่อนพัฒนาการของ BIMSTEC แล้วก็อย่าลืมว่า BIMSTEC นะคะก่อตั้งเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งปีนั้นเป็นปีที่ภูมิภาคเอเชียเนี่ยเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจที่คนไทยเรารู้จักกันว่าต้มยำกุ้ง เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้การเดินหน้าหลายด้านเนี่ยเป็นไปอย่างยากลำบากนั่นเองค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะ หวังว่าคุณผู้ชมคงจะรู้จัก BIMSTEC กันมากขึ้นค่ะ แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะ ว่าการประชุมที่กำลังจะมาถึง สองถึงสี่ เมษายนนี้ รัฐบาลไทยเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุม คงจะต้องแบกความคาดหวังไม่มากก็น้อยจากประชาชน เราคงต้องจับตาดูกันต่อไปว่าเราคนไทยทุกคนจะได้อะไรจากการประชุมแห่งนี้ ส่วนรายละเอียดของการประชุม BIMSTEC ทั้งหมด คุณผู้ชมก็สามารถติดตามได้ตลอดการประชุมที่นี่กับทีมข่าว The Standard ค่ะ